สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในพลังอำนาจของเงินทองของตระกูลชินมาก ว่ายังไงก็สามารถเอาชนะขบวนการศาลยุติธรรมได้ และยังมั่นใจว่าเลือกตั้งกี่ครั้งพรรคตระกูลชินก็จะกลับมาชนะทุกครั้ง ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมรัฐบาลตระกูลชินถึงได้รีบเร่งให้สภาอนุมัติเงินงบประมาณปี 69 แบบเร่งด่วน แถมยังสร้างหนี้ผูกพันแบบมหาศาลเอาไว้ด้วย เพื่อป้องกันกองทัพหากคิดจะมาเป็นรัฐบาลแทนพวกตน ก็ต้องแบกรับหนี้ก้อนโตนี้ไปด้วย ไม่ต้องแปลกใจไปว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพอกองทัพขึ้นมาบริหารประเทศ ต้องมาคอยไล่ใช้หนี้กันจนตาเหลือกจากรัฐบาลที่มาจากพลเรือน และต้องคอยใช้เงินงบประมาณกันอย่างประหยัดไม่มีเงินบริหารประเทศให้มันคล่องตัว แถมมีเชื้อไวรัสระบาดเศรษฐกิจโลกตกต่ำไปทั่วโลกก็ต้องใช้ระยะเวลายาวนานถึง10 ปีกว่าที่ประเทศจะฟื้นตัวได้ เพราะหนี้สาธารณะมันเกิดจากหนี้ที่ผูกพันจากของเก่ามาผสมกับหนี้ในอนาคต จนกลายเป็นหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือนรวมกันเป็นหลายล้านล้านบาท นี่แหละคือประเด็นสำคัญที่ลุงตู่ถูกฝ่ายการเมืองพลเรือนโจมตีมาตลอด10 ปีกว่าว่าเป็นรัฐบาลที่สร้างหนี้มากที่สุด ทั้งที่ความจริงหนี้จำนวนมหาศาลเหล่านี้ล้วนมาจากรัฐบาลตระกูลชินสร้างขึ้นมาทั้งนั้น ที่ไม่รวมหนี้ความเสียหายต่อธกส.หนี้ประกันราคาข้าวและหนี้ธนาคารพาณิชย์ที่ให้เงินต่างชาติกู้ยืม แต่ไม่เคยได้คืนมาสักบาทเหมือนกับหนี้ของเขมรที่เบี้ยวไม่เคยจ่ายมาตลอดเป็นชาติ และเรื่องที่เคยมโนเอาไว้ข้างต้นแต่วันนี้อาจจะกลับกลายเป็นเรื่องจริง สายข่าวภายในเคยรายงานข้อเท็จจริงว่าหลายวันที่ฮุนเซนป่วยหนักและได้เข้ารักษาตัวที่สิงคโปร์และเพิ่งได้กลับมาพักฟื้นตัวที่เขมรในช่วงแค่ 2-3 วัน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือช่วงหลายวันก่อนหน้านั้นฮุนเซนได้ให้สแกมเมอร์ใช้เฟซบุ๊กของตนเองสื่อสารออกมาหลอกคนไทยกับคนเขมรมาตลอด และก่อนที่ฮุนเซนเดินทางมาถึงเขมรเพียงแค่1วัน เฟซบุ๊กของฮุนเซนก็ได้ออกมาเขียนบทความในทำนองว่ากองทัพไทยหมายหัวเขากับลูกชายเอาไว้แล้ว เรื่องนี้ทำให้สายข่าวภายในติดตามคอยดูอย่างต่อเนื่อง ก็ได้เห็นความผิดปกติของสองพ่อลูกตระกูลฮุนเก็บตัวเงียบอย่างผิดปกติ ไม่ได้ออกมา action อะไรเลย แม้ว่าสถานการณ์ทหารและประชาชนในชายแดนของตนเองกำลังวุ่นวายอยู่กับรั้วลวดหนามกั้นเขตแดนของกองทัพไทยก็ตาม ข่าวลือว่าสองพ่อลูกตระกูลฮุนอาจถูกสั่งเก็บ อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ฝีมือของกองทัพไทย แต่อาจจะกลายเป็นคนใกล้ชิดของพวกเขาทั้งสองเอง ปัญหาที่มาจากสาเหตุ 3 อย่างคือ 1. จากการหักหลังเรื่องผลประโยชน์กันเอง ที่พัวพันกันอยู่หลายกลุ่ม ทั้งกลุ่มทุนจีนเทาและกลุ่มสแกมเมอร์ รวมไปถึงบ่อนกาสิโนและการฟอกเงินภายในประเทศตนเอง 2. ผู้นำทางทหารเขมรที่สำคัญที่จะขึ้นมามีอำนาจแทนตระกูลฮุนจากการเข้ามาสนับสนุนจากจีน 3. กลุ่มประเทศที่ได้วางแผนและสนับสนุนให้นายสมรังสีกลับเขมรเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองในเขมรขึ้นมาใหม่ เช่นสหรัฐและฝรั่งเศส การแอบเข้ามาวางกับระเบิดในฝั่งไทย และการใช้มวลชนและทหารในชายแดนเข้ามายั่วยุกองทัพไทยถี่ยิบขึ้น ดูเหมือนทั้งหมดนี้จะอยู่ในเกมนี้ด้วย เพื่อให้ไทยตอบโต้และปฏิบัติการกับเขมรอย่างหนัก และสถานการณ์แบบนี้จะไปตรงกับการนำมวลชนจำนวนมากในเขมรให้ออกมาต่อต้านอำนาจของตระกูลฮุนและเหมาะสมที่สุดที่จะใช้สถานการณ์นี้เด็ดหัวสองพ่อลูกตระกูลฮุน ข่าวนี้ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ เพราะยุทธศาสตร์การปฏิบัติการเด็ดหัวผู้นำประเทศ ไม่ต่างอะไรกับการใช้สถานการณ์แบบเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นในทั่วโลกของประเทศด้อยพัฒนา และใช้กับผู้นำเผด็จการในหลายประเทศ เพื่อมุ่งหวังใช้ผู้นำที่เป็นหุ่นเชิดคนใหม่ขึ้นมาแทนผู้นำคนเก่า และเข้าไปควบคุมผลประโยชน์ในประเทศนั้นๆแทนของกลุ่มทุนมหาอำนาจโลก ข่าวนี้มีความน่าเชื่อถือสูงเกิน 60% หากสังเกตได้ว่ามีการเคลื่อนไหวทางทหารจำนวนมากจากเวียดนามและสปป.ลาวเข้าประจำในเขตพรมแดนของเขมรอย่างผิดปกติในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา และประจวบเหมาะพอดีที่จีนส่งหวังอี้กลับมาเล่นละครปาหี่กับเขมรอีกรอบ เพื่อแสดงให้คนเขมรและนานาชาติเข้าใจบทบาทของจีนที่มีต่อเขมรว่า จีนเหมาะสมที่สุดที่จะเข้ามาดูแลผลประโยชน์ของเขมรในช่วงนี้ เช่นเดียวกันกับท่าทีของสหรัฐอเมริกาเมื่อทรัมป์โยนหินถามทางถึงการปิดบังความจริงต่อทหารเขมรจำนวนมากที่เสียชีวิตในสนามรบกับไทยและสนับสนุนให้มวลชนเขมรลุกขึ้นมาต่อสู้หาความจริงต่อผู้นำของพวกเขา และดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาจะจริงจังต่อการเข้ามาสร้างภาพให้เกิดสันติภาพในเขมร ทำให้เห็นภาพจุดจบชัดของซัดดัมฮุสเซน อดีตผู้นำเผด็จการของอิรักขึ้นมาในทันที รวมไปถึงผู้นำของชาติอาหรับในหลายประเทศที่สหรัฐและยุโรปได้เข้ามาแทรกแซงและการเข้ามาตั้งฐานทัพทหารของรัสเซียและจีน ที่คอยปกป้องพื้นที่ผลประโยชน์ของตนเอง ในประเทศที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมือง และดูเหมือนว่าหากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริง ย่อมส่งผลไปถึงตระกูลชินและกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ ที่อาจจะทำให้เกิดความสำนึกกันได้ว่า อำนาจและความโลภมากที่มันมากจนเกินไป อาจจะนำภัยร้ายมาสู่ตนเองได้เช่นกัน หากเมื่อสถานการณ์โลกในปัจจุบันมันได้เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม เมื่อทุกอย่างไม่ได้เกิดเอกภาพเหมือนเดิม เมื่อใดที่ผลประโยชน์เกิดขัดแย้งกันอย่างรุนแรงขึ้นมา อาจจะมีจุดจบเหมือนตระกูลฮุนได้เช่นกัน ดีที่สุดคือควรเคารพกติกาของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของคนในชาติ ใช้คุณธรรมนำผลประโยชน์แบบนี้ถึงจะอยู่ได้นาน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ